ใครต่อปอ
ข้อต่อไปเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
อ่ะ
ติดแฟนหรือติดเพื่อน
โอ้โห
ใน3 2 1
ติดแฟนอุ้ย
โอ้ โอ้ โอ้ย
ไอคนไม่รักเพื่อนไอคนไม่รัก
อันนี้เขาบอกติดแฟนคลับ
อ๋อ
ครับ
ผมเป็นผมคงติดแฟนเหมือนกันโอเคไม่เป็นไรทีมเดียวกันนะ
เข้าใจเลย
ใช่ใช่เอออย่าให้มีนะ
อย่าให้มี
อย่าให้มีนะจะติดแบบไม่ว่างเลยเพื่อนมาชวนไปไหนก็จะไม่ไป
บิดไม่หยุดอ่ะแอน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 
เหม็นเหม็นพี่ทีมงาน เหม็น
รู้ด้วย กลับมาก่อน
แล้วไป แล้วไปจริงไงไปทันทีด้วย
ลงรถเดี๋ยวเมื่อกี้ลงรถเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไปเรื่อยเดียว
เฮ้ยจังหวะโคตรดี
สนุกว่ะ เฮ้ยสนุกอ่ะอยากเล่นเอามาขอขึ้น
ลอง ลองอ่ะเอายังเอายัง
ไปแล้ว
ไปยังเอา
บ๊ายบาย
กลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ยกลับมาก่อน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 
พี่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  ปักซอยปักซอยปักซอย ปักซอยปักซอย
โอ้ยเหนื่อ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 ย ลงรถ เอา
เอาเฮ้ยขี่ปักซอยไม่ได้
ไปหน่อยพี่
เอามาไปซื้อของเซเว่นให้น้องหน่อย
มา งั้นนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปนะบ๊ายบาย
ไอ้พี่ขนมอยู่ทางนี้ เอาใหม่เอาใหม่3 4
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณาชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณแปะแปะ
โอเคขอขอบคุณมากนะครับผม